สวัสดีครับ Members of media, ladies and gentlemen. Mitsubishi Motors Thailand has been challenging to produce the vehicles New Mitsubishi Xpander. In 2002 and 2003, will be our team director.
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 43 นะครับ ปีนี้ก็จัดขึ้นที่ Challenger Hall นะครับ เมืองทองธานีเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับ Mitsubishi Motors ของเรานะครับ เรามีไฮไลท์ด้วยกัน 3 ตัวด้วยกันนะครับ เริ่มจากตัวแรกเลยแล้วกันนะครับ ตัวที่ 1 นะครับ อยู่ข้างๆผมนี้แล้วนะครับ New Mitsubishi Xpander นะครับ ซึ่งก็เป็นรุ่นปรับโฉมใหม่นะครับ เราปรับโฉมให้มีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็น top class premium เลยก็ว่าได้นะครับ เรามีการปรับเปลี่ยนทั้งดีไซน์ภายนอกนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เริ่มจากตัวที่ใช้บนทั้งไฟหน้าและไฟท้ายนะครับ ไม่ว่าเป็นกระจังหน้านะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ เรามีการ upsize ของขนาดล้อแม็กนะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น 17 นิ้ว ส่วนภายในก็เช่นกันครับ ภายในเรามีการปรับเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เริ่มจากแผงคอนโซลด้านหน้านะครับแบบ T-shape design นะครับ ให้ความหรูหราสง่างาม หน้าจอระบบสัมผัสนะครับ ขนาดใหญ่ขึ้นเป็นขนาด 9 นิ้วนะครับ ซึ่งมาพร้อมกับ Apple CarPlay นะครับ แล้วก็ Android Auto ระบบเบรกนะครับ เบรกมือนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นเบรกไฟฟ้า พร้อมกับระบบเบรก Auto Hold นะครับ ซึ่งก็ให้ความสะดวกสบายนะครับในยามรถติดบนท้องถนนนะครับสำหรับพวงมาลัยครับก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับเป็นแบบสปอร์ตนะครับ จับกระชับมากขึ้นนะครับ แม่นยำทุกการควบคุม รวมถึงมีแผงสวิตช์นะครับควบคุมอย่างครบถ้วนนะครับ แล้วก็มี Cruise Control อีกด้วยนะครับ ซึ่งก็ให้ความสะดวกสบายนะครับในทุกการเดินทางไกล ในส่วนของระบบปรับอากาศนะครับก็เป็นระบบแบบดิจิตอลนะครับ พร้อมกับปุ่ม Max Cool นะครับ ซึ่งสามารถเร่งความเย็นได้อย่างทันใจนะครับ จอดรถไว้ร้อนๆนะครับ กดเพียงปุ่มเดียวนะครับ ก็ให้ความเย็นได้อย่างทันใจเลยทีเดียวสำหรับวัสดุหุ้มเบาะนะครับก็เป็นวัสดุพิเศษนะครับ เป็นหนังสังเคราะห์พิเศษ ซึ่งสะท้อนความร้อนจากแสงแดดนะครับ Heat Guard เวลาไปจอดรถอยู่กลางแดดนะครับ ไม่ว่าจะร้อนแค่ไหนนะครับ ขึ้นมาบน Xpander ใหม่ของเราไม่ร้อนอย่างแน่นอน แล้วก็แน่นอนครับเรายังคงฟังก์ชันความสะดวกสบายนะครับของ crossover นะครับระดับพรีเมียมนะครับ3ตอน 7 ที่นั่งไว้อย่างครบครันนะครับ พร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำนะครับ พร้อมทั้งช่องชาร์จนะครับUSB นะครับ ครบทั้ง 3 ตอนเลยทีเดียวสำหรับระบบส่งกำลังนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนมาใช้ระบบเกียร์ CVT นะครับใช้ชื่อว่า Eco Dynamic CVT นะครับซึ่งก็ให้ทั้งความประหยัดนะครับแล้วก็ความนุ่มนวลนะครับทั้งในเรื่องพละกำลังในการออกตัวหรือเร่งแซงก็ตามนะครับที่สำคัญครับภายในห้องโดยสารเงียบนะครับให้ทุกการเดินทางนะครับนุ่มนวลนะครับแล้วก็สะดวกสบาย พร้อมกับระบบช่วงล่างนะครับซึ่งมีการอัปเกรดนะครับให้มีประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนนมากยิ่งขึ้นนะครับให้คุณมั่นใจได้ในทุกโค้งทุกสภาพถนนเลยทีเดียว ความสูงนะครับของใต้ท้องรถนะครับ 220มิลลิเมตรนะครับสูงเพิ่มขึ้นมาอีก 15มิลลิเมตรเปรียบเทียบกับรุ่นปัจจุบันนะครับก็ให้ทุกการเดินทางนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นทางที่ขรุขระทุรกันดารนะครับหรือแม้กระทั่งเจอน้ำท่วมน้ำขังนะครับเราผ่านไปได้อย่างสะดวกสบายได้อย่างแน่นอน เรามาต่อกันด้วยไฮไลท์ที่ 2 กันเลยครับจาก DNA สนามแข่งของเรานะครับผมกำลังหมายถึง Ralliart ของเรานั่นเองนะครับในปีนี้ครับเรามีมาเปิดตัวเพิ่มขึ้นอีก 2 รุ่นด้วยกันนะครับภายใต้ซีรีส์ของ Ralliart นะครับได้แก่ตัวน้องเล็กของเราเลยครับคือ Mitsubishi Mirage นะครับซึ่งมาด้วยกัน 2 สีนะครับสีแดงและสีขาวนะครับมาพร้อมกับชุดแต่ง Ralliart รอบคันนะครับไม่ว่าจะเป็นสติ๊กเกอร์ลาย Ralliart นะครับหลังคาดำพร้อมกับชุดตกแต่งตรงซุ้มล้อบังโคลนสีแดงนะครับพร้อมโลโก้ Ralliart โดดเด่นสะกดทุกสายตานะครับพร้อมกับภายในแบบสปอร์ตนะครับเรามากันในส่วนของตัว Mitsubishi Triton Double Cab นะครับ Ralliart Version นะครับซึ่งรุ่นนี้เป็นเวอร์ชัน2นะครับเป็นเวอร์ชันที่ 2สำหรับ Ralliart เวอร์ชัน2ในวันนี้นะครับเราก็มีการเพิ่มเติมชุดแต่ง Ralliart ของแท้เข้าไปนะครับอาทิเช่นสเกิร์ตด้านหน้านะครับด้านข้างรวมถึงด้านหลังด้วยนะครับเพิ่มความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับก็อยากให้ทุกท่านได้มาแวะเวียนมาเยี่ยมชมกันที่บูธ Mitsubishi Motors ของเราและไฮไลท์ที่ 3 ของเราครับ Mitsubishi Motors นะครับได้ทำการประกาศนะครับว่าเราจะหวนคืนสู่สังเวียนมอเตอร์สปอร์ตนะครับโดยในวันนี้นะครับเราก็มีการนำรถแข่งนะครับที่เราจะใช้ลงแข่งใน Asia Cross Country Rally นะครับปลายปีนี้นะครับมาจัดแสดงที่งานอีกด้วยภายใต้ 3 Concept Design นะครับในเรื่องของ Fast Robust Comfort นะครับซึ่งก็หมายถึงความเร็วนะครับซึ่งไม่ใช่มาจากแค่เพียงพละกำลังจากเครื่องยนต์เท่านั้น แต่หมายรวมถึงการควบคุมนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับในทุกๆ ส่วนทุกๆ ระบบนะครับให้รถของเราเนี่ยสามารถผ่านไปทุกโค้งทุกสภาพถนนได้อย่างรวดเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ในส่วนของความว่า robust นะครับก็คือความแข็งแกร่งทนทานของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนเรื่องของความว่า comfort คือคำว่าสะดวกสบายนะครับทั้งนี้นั้นเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกันนะครับรถแข่งกับความสะดวกสบาย อันนี้ครับเราใช้สนามแข่งนะครับเป็นเสมือนสนามทดสอบของเรานะครับเพื่อเราจะได้เรียนรู้นะครับเพราะการแข่งขันของ World Rally ก็ตามเนี่ยมันใช้เวลาการแข่งขันเนี่ยนานมากกว่า 10 ชั่วโมงนะครับมันเป็นไปไม่ได้เลยครับที่เราจะไปถึง finish line ได้ ถ้าเกิดคนขับและผู้นำทางไม่สามารถได้รับความสะดวกสบายอย่างเพียงพอในห้องโดยสาร ซึ่งทั้งหมดนี้ Fast Robust Comfort ได้ถูกนำมาถ่ายทอดนะครับลงสู่รถยนต์ของ Mitsubishi ทุกรุ่นทุกคันที่เราจำหน่ายให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับและในโอกาสนี้ครับหากลูกค้าท่านใดนะครับมีเวลานะครับผมอยากจะให้แวะมาชมกันที่งาน Motor Show นะครับแล้วอย่าลืมแวะมาที่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors ของเรานะครับผมมั่นใจครับว่าอย่างน้อยๆก็ต้องมีรถยนต์หนึ่งรุ่นแล้วครับที่จะถูกใจคุณลูกค้ากลับไปอย่างแน่นอนนะครับแล้วพบกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ในนามของบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์สประเทศไทยจำกัด ขอขอบคุณท่านสื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านอีกครั้ง